สวัสดีครับ วันนี้เพจรีวิวใช้จริง จะมารีวิว หมอนรองคอนวดไฟฟ้า นี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ เขาก็จะมีแผงควบคุม การสั่งงานตรงนี้นะ นี่หัวปลั๊กจะเป็นแบบนี้ครับ สังเกตว่ามีฝุ่นนะ เพราะว่าเป็นการสะท้อนว่าใช้จริงนะ อันนี้ซื้อมาเป็นปีแล้ว อันนี้คือแผงควบคุมด้านข้างนะ มันก็จะมีปุ่มต่างๆ เดี๋ยวมาอธิบายไปทีละปุ่มนะครับ อันแรกก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเนาะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการทิศทางของการวนของตัวหมุนนะ อันนี้เป็นความแรง ระดับความแรงของตัวหมุน เขาเรียกว่าอะไร ลูกกลิ้ง อันนี้จะเป็นตัวอุณหภูมินะครับ มันจะมีความร้อน อันนี้เป็นตัวการสั่น น่าจะเป็นการสั่นอะ ทำให้มันสั่น อันนี้จะเป็นลักษณะการหมุน นะ ไม่ได้หมุนต่อเนื่อง จะหมุนแล้วหยุด หมุนแล้วหยุด ปกติวิธีใช้เนี่ยมันจะเป็นหมอนรองคอนะ แบบเนี้ย ตามภาพเนี่ยมันจะเป็นหมอนรองคอ แต่ว่าเราก็สามารถวางยังไงก็ได้นะ ให้ไอ้ลูกกลิ้งตรงเนี้ยมันทำงาน แล้วก็มันไปโดน ตามส่วนต่างๆของร่างกายที่เรารู้สึกปวดเมื่อยอะครับ จะนอนแบบวางเป็นหมอนรองคอปกติก็ได้ หรือว่าเนี่ย หรือมาวางบนโซฟา แล้วก็ให้มันหมุนไปแล้วเราก็นอน แล้วก็ให้มันรองคออย่างนี้ก็ได้นะ มันก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะ เนี่ย ด้านหลังจะมีเป็นซิป ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดมาทำไมอะ ซักหรือเปล่า หรือเปลี่ยนอะไรข้างในหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่เคยเปิดนะ หรือตอนที่เราทำงานก็วางบนเก้าอี้เลยแบบนี้ ให้มัน เราจะปวดด้านหลังใช่ไหม ปวดหลังคอบ่าไหล่เนี่ย เราก็ลองวางแล้วก็ให้มันทำงานไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเรานั่งทำงานนะ นี่ หรือพวกเก้าอี้นั่งเล่นอย่างเงี้ย เราก็เอามาวางได้ จะหนุนหลังหนุนไหล่หนุนคอได้หมด บนโซฟานะ ตอนที่เรานั่งเนี่ยบางทีมันจมนะ แล้วมันก็ทำให้หลังงออะไรเงี้ย ก็อาจจะใช้ตรงเนี้ยเป็นรองตัวรองแล้วให้มันค่อยๆนวดไปช้าๆก็ได้ ก็เสียบแล้วเปิดสวิตช์ไฟแล้วก็เริ่มใช้งานได้ไม่ยาก หรือบางครั้งเนี่ยเก้าอี้อย่างนี้มันก็วางได้นะ เห็นว่าด้วยความที่มันเป็นทรงแบบเนี้ย ทรงมอ ทรงแบบเหมือนหมอนรองคอมันกลายเป็นว่ามันไปวางตรงนู้นตรงนี้ได้สะดวกนะ เพราะมันเป็นแผ่นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยม ปกติเวลาที่ผมมาวางเนี่ยบนที่นอนผมก็ตั้งอย่างเงี้ยผมไม่ได้รองคอเหมือนในโฆษณา แล้วแต่ความสะดวกเลยอยากนวดตรงไหน เดี๋ยวผมโชว์นวดเลยนวดได้ทุกส่วนจริงๆนี่เปิดเครื่องก็คือไอ้กดปุ่มสีแดงตรงนี้มา แล้วก็จะเปิดเครื่องเห็นไหมฮะมันก็จะเริ่มหมุนแล้วมันจะมี2ลูกกลิ้งฮะเป็น2ลูกกลิ้งหลักการหมุนของมันเนี่ยก็จะหมุนไปแล้วก็ความไม่สม่ำเสมอของลูกกลิ้งเนี่ยมันจะเป็นตัวนวดมันจะทำให้บางจุดที่แบบ ลูกกลิ้งที่มันอยู่สูงเนี่ย มีน้ำหนักมากขึ้นมาก เวลาที่จะมาโดนหลังเราอะไรเงี้ยซึ่งไอ้น้ำหนักพวกนี้มันอยู่ที่การที่เราทิ้งน้ำหนักลงไปด้วยนะ เราสามารถทิ้งน้ำหนักลงไปด้วยได้เช่นตอนที่เรานอนเราก็เอนหลัง เราจะหนักจะเบาก็อยู่ที่น้ำหนักที่เราเอนลงไปไง อันนี้ก็เป็นการสลับฝั่งที่หมุนซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอย่างนี้นะ เนี่ยฮะลองดู แรงในการหมุนค่อนข้างแรงนะไม่สามารถใช้มือกดให้มันหยุดได้อะไรเงี้ยแต่บางครั้งถ้าเกิดทิ้งน้ำหนักเยอะๆไอตัวนี้เป็นตัวเร่งความเร็วเห็นไหมมันจะเร็วขึ้นเลย ตัวเร่งความเร็วจะเร็วขึ้นเลย จะมีประมาณ3ระดับนะครับก็ลองดูเรา ชอบแบบไหนอ่ะ เพราะการนวดหรือน้ำหนักมันอยู่ที่คนด้วยนะว่าเราต้องการประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิเพราะว่า มันจะมีอุณหภูมิความร้อนด้วยเนาะที่เขามองว่ามันเป็นตัวคล้ายๆช่วยประคบอะไรเงี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะของฟังก์ชันการสั่นนะมันจะมีความหมุนและสั่นไปด้วยแต่ผมไม่ค่อยรู้สึกอ่ะอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะของการหมุน พอกดปุ่มนี้มันจะเหมือนเป็นการสลับโหมดมันจะไม่หมุนต่อเนื่องนะมันจะหมุนหมุนหยุดหยุดหมุนหมุนหยุดหยุด เห็นไหม ก็ลองดูเลยลองไปเล่นดูไม่ยากนะครับ แล้วก็จะปิดก็ใช้ปุ่ม power เหมือนเดิมนะปุ่มแรกเหมือนเดิมก็จะปิด เครื่องใช้ง่ายไหม ง่ายมากนะ เดี๋ยวลองมา หนุนหลังให้ดู วางบนโซฟา อันนี้เป็นการใช้ที่ใช้บ่อยใช่ป่ะเวลาเรานั่ง ดูทีวีนั่งอะไรนั่งเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็วาง ก็เหมือนเอาอะไรมารองหลังแต่ว่ามันจะหมุนหมุนไปด้วยนะ สำหรับผมผมไม่ได้เปิดแรงมากผมก็เปิดแบบให้มันนวดไปช้าๆเรื่อยๆแล้วก็ ไม่ได้ทิ้งน้ำหนักเยอะอะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องนวดพวกนี้มันก็ทำให้เรา ผ่อนคลายได้ระดับหนึ่งอะแต่มันอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับการนวดมือของจริง ของคนนวดอะไรขนาดนั้นหรอก แต่มันก็โอเคนะมันก็เพลินๆแล้วก็ไอการที่ เขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อตรงนั้นมันตึงหรืออะไรเงี้ยพอมีอะไรมานวดมาอะไร ลงน้ำหนักมันก็รู้สึกเบาขึ้นเห็นไหมผมขยับขึ้นไปแล้วขยับไปตรงกลางหลังแล้ว เราอยากจะ ทิ้งน้ำหนักตรงไหนให้มันหมุนนวดคลึงตรงไหนเห็นไหมฮะเนี่ยมันหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆ ลงน้ำหนักไป แล้วก็เลื่อนไปตรงนั้นได้เลย หรือจะสลับแบบหัวท้ายเอาอันนี้มาวาง สลับหัวให้ ลูกกลิ้งมันขึ้นมาข้างบนให้สูงขึ้น ซึ่งตรงนี้มันจะขยับสูงขึ้นไปตรงคอบ่าไหล่ได้แล้วนึกออกไหม มันก็จะสูงขึ้นไปอยู่ตรงแถว แถวด้านหลังข้างบนน่ะแถวปีกไก่อ่ะ เนี่ยแล้วแต่เลย ไม่มีถูกไม่ผิดนะสำหรับผมอ่ะ คือซื้อมาเนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้สำหรับการ นอนแบบ เป็นหมอนรองคอเลยอ่ะ เพราะถ้าเกิดนอนเป็นหมอนรองคอนี่อาจจะในเคสที่แบบกำลังจะนอนหลับอะไรแบบนี้ป่ะ แล้วก็แบบนวดก่อนนอนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็หลับไปเลย น่าจะเหมาะ แต่บางทีแต่ละวันเรานั่งทำกิจกรรมไงเราก็ไม่ได้ถึงขนาดนอนเนี่ยเลยแค่เอนงี้ก็ได้เนาะอยู่บนโซฟาดันหมอนขึ้นมาหน่อยแล้วก็เอนมา เราก็แค่ ทิ้งน้ำหนัก ตรงคอลงไป ทิ้งหัวลงไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยให้มันนวด เพลินดี นี่ ผมนวดแขนด้วยนะ ตอนแรกก็กลัวว่าไอ้ระหว่างช่องเนี่ยมันจะบีบเราหรือเปล่าแต่มันไม่ขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันจะดันเราขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เวลามันหมุนมาเจอกันมันก็จะดันเราขึ้นมา ดันส่วนตรงนั้นขึ้นมามันไม่ได้หนีบอะ มันก็นวดคลึงก็เพลินดีอะครับ ก็ลองดูหาเหลี่ยมมุมแล้วก็ ให้มันค่อยๆนวดแขนนวดมืออะไรอย่างงี้ก็ได้ อันนี้อาจจะไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะแค่ทิ้งไว้เพราะว่ามันก็มีน้ำหนักของมันอยู่แล้ว หรือนวดขาไปเลย มันก็เหมือนแบบมีคนมาบีบๆจับๆนะ สำหรับผมมันไม่จั๊กจี้นะ เห็นภาพแบบบางคนอาจจะจั๊กจี้หรือเปล่าไม่นะมันก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลยทีเดียวเห็นปะ ดูตรงเนื้อที่มันกล้ามเนื้อที่มันแบบยุบลงไปตอนที่มันแบบโดนลูกกลิ้งอ่ะ บางลูกมันจะสูงเห็นไหม หรือนวดต้นขาไปเลย ก็ลองหาที่วางให้ถนัดแล้วก็แบบ ลองวางดูว่าชอบแบบไหน จริงๆมันไม่แย่นะ บางทีเราอาจจะไม่ได้สะดวกว่าต้องไปหาคนนวดหรือไปนวดจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าโอเคอ่ะแล้วก็เลยซื้อให้แม่อีกอันนึงเลย ให้แกลองไปใช้ดูอะไรเงี้ยแต่แกคงไม่ค่อยได้ใช้หรอกใช้ไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย นี่ นวดเท้าก็ได้ครับ ขอโทษ เห็นเท้าแต่ก็เนี่ยฮะ แสดงให้เห็นว่า เวลาลงน้ำหนักอะไรเงี้ยโหยนวดถึงฝ่าเท้าเลยนะ อันเนี้ยก็เห็นไหม หนุนคออยู่ดีมานวดเท้าแล้วฮะ
เย้
แต่ว่านี่เราอาบน้ำอะไรแล้วนะเราก็สะอาดแล้วไงไม่ได้แบบขนาดนั้น ไม่ใช่แบบออกจากข้างนอกมาแล้วก็มานวดเท้าแล้วมาหนุนคออะไรเงี้ย เราก็อยู่ในห้องนะอยู่ในคอนโดมันก็ไม่ได้มีสกปรกอะไรขนาดนั้น สองข้างไปเลย ที่มันขยับนี่คือมันขยับจากลูกกลิ้งนะเนี่ยผมไม่ได้ขยับเท้านะ เห็นไหม นิ้วอะไรที่มันขยับจาก ไอ้ลูกกลิ้งที่มันทำงานนะ มันก็มีมิติของมันอยู่ มันไม่ได้หมุนโง่ๆมันก็มีความหมุนหลายระดับไต่ระดับความสูงอะไรอย่างเงี้ย ของมันอยู่เห็นไหมลูกกลิ้งมันจะไม่เท่ากัน ทั้งขนาดของลูกแล้วก็ ความสูงของมันอ่ะ มันเลยทำให้ เป็นการนวดที่ดูมีมิตินะครับ ก็ลองดู ผมว่ามันอาจจะมีหลายรุ่นนะไอ้เครื่องนวดเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปตามดูทุกรุ่นแต่ว่ารุ่นเนี้ยโอเค ราคาไม่แย่นะ ผมว่าน่าจะ600 600 700อ่ะ คืออันนี้ซื้อมาเป็นปีแล้วอ่ะจริงๆผมอย่างที่ผมบอกผมจะรีวิวของที่ผมใช้จริงๆเท่านั้นนะ อันนี้จริงเวลาคือใช้มาเป็นเกือบ2 ปีแล้วอ่ะก็ใช้มา แต่ไม่ได้ใช้ทุกวันนะนานๆจะออกมาทีแต่มันก็เฮ้ย work นี่เห็นชัดเลยว่าลักษณะการหมุนของมันเป็นยังไง ส่วนไอ้ผ้าที่อยู่ข้างนอกมันก็จะเป็นเหมือนเป็นผ้าไนลอนแบบ คลุมไว้เฉยๆอ่ะ มันก็จะมีความยืดหยุ่นอะไรของมันอย่างเงี้ยมันก็โอเค มันไม่ได้รู้สึกแบบแข็งอะไรขนาดนั้น นี่ ได้ทุกมุมทุกมิติ แล้วก็วิธีใช้ก็ค่อนข้างจะง่ายอะครับ อย่างที่บอก เปิดปิดก็คือ control ได้ปุ่มเดียว เวลาจะปิดเครื่องก็ปิด เสร็จแล้ว ปิดสวิตช์ชักปลั๊ก ดูน้ำหนักของมันเบามากนะ เนี่ยถือมือเดียวอ่ะ ใช้นิ้วถืออ่ะ เบา คือสามารถพกไป จริงพกไปข้างนอกก็ได้นะ มันก็เลยเหมาะกับการที่เราหยิบแล้วไปวางตาม เขาเรียกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่เราจะไปนั่ง ที่นั่งต่างๆอะไรเงี้ยมุมต่างๆง่าย จบ นี่ ก็คือใครสนใจเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ อันนี้โชว์ให้เห็นจริงๆว่าผมซื้อมาแล้ว2เครื่องนะ
เดี๋ยวแปะลิงก์สินค้าไว้ด้านล่างนะครับ เข้าไปดูกันเองนะ